มาติดตามอีกหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งร้องมาที่ 22 อาสาเป็นเพจของรายการของเรานะครับหลังจากที่เสนอเรื่องพลูคาวยับยั้งหรือว่าชะลอการติดเชื้อไวรัสไม่ใช่รักษาหายนะครับแต่ว่าก็มีคนที่ฉวยโอกาสนะครับนำเพจของที่มีหน้าของธราวุฒิ อิทธิอักษรเนี่ยนะครับไปทำมาค้าขายแบบไร้จรรยาบรรณ
ค่ะ ค่ะ
ก็อย่าหลงเชื่อนะครับเพราะว่าเป็นเพจที่ไม่เกี่ยวข้องกับรายการแล้วทางรายการก็กำลังพิจารณาว่าจะฟ้องร้องเนี่ยครับเพจอันนี้ครับไม่ใช่ของเรานะครับเราไม่ได้เป็นผู้ค้าพลูคาวแบบนี้ธราวุฒิไม่เกี่ยวข้องรายการของเราไม่เกี่ยวข้องแล้วก็จะเตรียมให้ทนายความดำเนินคดีกับผู้ที่แอบอ้างรายการของเราด้วย
ค่ะ ค่ะคือเพจนี้นะคะก็ต้องย้ำอีกนิดหนึ่งว่าไม่เกี่ยวกับรายการของเราแล้วเพจนี้นะคะก็นำเสนอข้อมูลผิดพลาดด้วยตรงที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลูคาวเนี่ยไม่สามารถที่จะต้านเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นะคะแต่เพียงแค่เป็นการชะลอแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราเท่านั้นเองค่ะ
ครับ ครับ